วันนี้สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงเรามันมีอยู่4อย่าง มนุษย์เนี่ยเกิดมามีอยู่4อย่างนะคะ อย่างแรกเลยคือวัตถุนะ ภายนอกของเรา หรือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเสื้อผ้าหน้าผมปัจจัย4อันนี้คือวัตถุภายนอกนะคะ มีความคิดค่ะ mindset ค่ะ mindset คือความคิดนะคะ วิธีคิดของเรานะคะ มีจิตใจค่ะ จิตใจของเราความรู้สึกนะ จิตใจของเราและอารมณ์ความรู้สึก4ส่วนนี้เป็นส่วนประกอบของมนุษย์คนหนึ่งที่จะมีชีวิตอย่างไรก็ได้ ขึ้นอยู่กับ4ส่วนนี้ only ค่ะ เท่านั้น แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ค่ะ ให้ความสำคัญการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ภายนอกเท่านั้น วัตถุเท่านั้นการเปลี่ยนแปลงภายนอกเท่านั้น ฉันต้องเรียนมีใบประกาศนียบัตรฉันต้องเกียรตินิยมฉันต้องจบสูง คุณเห็นไหมคะ ดาราไฮโซบางคนฆ่าตัวตาย จบวุฒิสูงทำไมคะ เพราะข้างในตรงนี้เขาแย่ ไอ้สามส่วนที่มองไม่เห็นเนี่ยแย่ แต่ไอ้ส่วนที่มองเห็นอะเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งถ้าวิธีคิดของเราแย่ ไม่ต้องพูดค่ะ แย่อยู่แล้ว ผลลัพธ์ จิตใจของเราต่ำตม จิตใจของเราหม่นหมอง จิตใจของเราเศร้าสร้อย จิตใจของเราหดหู่ จิตใจของเราเสื่องซึม ซึมเศร้า ตกอีกเช่นกัน อันที่สามค่ะ ไออันที่สี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเมื่ออารมณ์ความรู้สึก ถ้าอารมณ์ของเราแย่ พังเหมือนกัน ดังนั้นบางคนบอกว่าหนูเปลี่ยนแต่ข้างนอกเปลี่ยนแต่ข้างนอกแม่หนูทำแบบที่แม่บอกทำมันแค่ข้างนอกค่ะ แต่ไอ้สามส่วนเนี้ยเปลี่ยนหรือเปล่า ไอ้ความคิด ไอ้จิตใจ ไอ้อารมณ์ความรู้สึกเนี้ยดีหรือยัง ถ้าสามส่วนนี้ไม่ดีทำอันนี้โอ้โห ขยันมาก ขยันโพสต์ขยันไลฟ์ขยันบอกคนมาก วิธีการเลิศมากถ่ายคลิปเลิศ perfect ถ่ายวิดีโอเลิศ perfect แต่งหน้าสวย perfect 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 การทำ perfect แต่ข้างในไม่ perfect จบจบ